สวัสดีครับผมมารับชมกันต่อในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายครับนัดที่ทุกทีมต่างต้องการที่จะเก็บ 3 แต้มให้ได้ครับ เป็นผู้ชมเกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอลเปิด
Welcome to the Emirates Stadium. Will you please make some noise as we welcome Brighton and Hove Albion
บ้าน รับการเยือน ของไบรตันแหละครับคู่นี้ แข่งจริง คืนวัน อาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคมเวลา
and your Gunners,
4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับทาง
Arsenal!
True Premier Football HD 5 ถ่ายทอดสดให้เราคนไทยได้รับชมกันครับก็ประชาสัมพันธ์วันแข่งขันไปด้วยนะครับ ตอนนี้ Player to Watch เป็นฝั่งของกองหน้าอาร์เซนอลกับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังนะครับ เราก็ทำ ไปแล้วก่อนหน้านี้ 3 คู่ครับ เดี๋ยวชมกันต่อยาวๆ จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับการกลับมาของแอดมินแล้วครับ ก็น่าเสียดายนะครับที่พวกเขาตกรอบฟุตบอลยูโรปาลีกมาครับทำให้ไม่ได้เข้าชิงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับ รายชื่อ 11 ตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านครับประตูเป็นเวเรโนกองหลังมีคาลัมแชมเบอร์ส ร็อบโฮลดิ้ง กาเบรียลมากันเยส คีเรนเทนี่ครับกลางมีกานิชาก้า โทมัสปาเต3แนวรุกครับบุกโยซาก้า มาตินโนเดกาด นิโคลัสเปเป้ และกองหน้าครับปีแอร์เอมริกโอบามายังครับ 4-2-3-1 ครับอาร์เซนอลกุนซือมิเกลอาร์เตต้านะครับ ก็ร่วงมาเพราะลูกทีมของอูไนเอเมรี่นะครับที่คุมบียาร์เรอัลเนี่ยก็น่าเจ็บใจครับแทนแฟนๆอาร์เซนอลนะครับ เกมนี้ต้องชนะเพื่อลุ้นไปในการยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับฝั่งของทีมเยือนครับไบรตันประตูเป็นโรเบิร์ตซันเชสครับหลังมีเบนไวท์ลูอิสดังอดัมเวบสเตอร์กลางครับบีแดนเบิร์นอดัมลาลานาอีฟวิสุมาพาสคาลโกสครับ ส่วนแนวรุกเป็นเลโดทอสซาอเล็กซิสแม็กฮาริสเตอร์ครับกองหน้าเป็นแอนดี้เซคิรี แผนการยืน ของไบรตันเป็น 3-4-2-1 นะครับ
Thank you for attending the Emirates Stadium. Enjoy the game.
เอาละครับเกมที่เอมิเรตสเตเดียมกำลังจะ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ต้องการคว้าชัยไว้ก่อนนะครับเพื่อการมีโอกาสได้ลุ้นไปเล่นในรายการยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแล้วก็ต้องลุ้นให้สเปอร์กับเอเวอร์ตันไม่ชนะด้วยครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับถ้าเก็บ3แต้มในเกมนี้เอาละครับดูเกมคู่นี้ครับ ว่าจะสู้กันได้สนุกมากน้อยเพียงไรนะครับ ไบรตันนี่ก็พวกเขารอดจากโซนตกชั้นมาแล้วนะครับเกมนี้ก็อาจจะไม่มีผลอะไรกับพวกเขามาก แต่อาร์เซนอลนะครับสำคัญมากๆนะครับในการคว้า3แต้มเพื่อลุ้น ยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ หากขึ้นมาของวิซูมาฝั่งไบรตันนะครับวิซูมา จะชากติดกาเบรียลมากันเยส กานิชาก้า เคาะอยู่ครับอาร์เซนอลริมเส้นทางซ้ายกิเลนเทนี่งัดข้ามมาแล้วโอ้โหดูครับบูโยซาก้ามงบอลไปแล้วก็เปิดมาที่เปเป้ได้โขกโอ้โห โอ้ 1-0 เลยครับไปอาร์เซนอลครับนิโคลัสเปเป้ โอ้โหนี่เจ้าตัว โถเข้ามามงแล้วทำได้ดีมากนะครับจังหวะเปิดข้ามมาของบูโยซาก้าครับ โอ้โห 1-0 ครับ นิโคลัสเปเป้ นี่เกมล่าสุดที่เล่นกับพาเลสนี่ก็ ทำ2ประตูนะครับนิโคลัสเปเป้ให้ทีมเอาชนะด้วยสกอร์ไปได้3-1นะครับนี่ก็มายิงประตูเบิกร่องเลยครับ ให้กับอาร์เซนอลในเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำซีซั่นนี้ครับ อะไรครับ 1-0 ครับแม็กคลอสมานิดโอ้โหมันไม่เหลือใครอยู่ด้วยครับก็ต้องเลือกนิโคลัสเปเป้เลยครับบูโยซาก้าครับ 1-0 ครับอาร์เซนอล ออกนำแล้วครับ นำเร็วนะครับตั้งแต่9นาทีแรก ดูไบรตันครับจะกลับมาได้เร็วหรือไม่ครับลาลาน่า ที่อดัมเวบสเตอร์ลาน่าเคาะคืนเลยครับเวบสเตอร์ ออกมาที่แดนเบิร์น ออกมาลาลาน่า อีบิซูมาให้แม็กอาลิสเตอร์ อะไรครับจะเคาะหาช่องกันอยู่แล้วโอ้โหชาก้าสไลด์ขวางครับพาซาโกช่วยครับเบนไว้ ชิปไปแล้ว เพื่อนหุบเข้าด้านในนะครับแม็กอลิสเตอร์แล้ว ให้ไปคนละทางเลยนะครับ ทุ่มของอาร์เซนอลครับ ชาก้ามาที่กิลันเทนี่ เดี๋ยวช้ำให้ชมกันเรื่อยๆนะครับแฟนแมนซิตี้ก็รอด้วยนะครับเพราะว่าเห็นแนะนำกันมานะครับเดี๋ยวทำให้ชมแน่นอนนะครับคู่ของซิตี้กับ เอเวอร์ตัน ครับโอเดกาด หาที่โอบามายังมาเลยครับทางขวาโอบามายัง คลึงอยู่แล้ว เลือกเพื่อนยังไงครับโอบามายังยังไม่ให้ครับ แล้วไหลมาหมีเปเป้รออยู่ซ้ายโอ้โห โอ้โล่งๆแล้ว 2-0 เลยครับนิโคลัสเปเป้ครับ โอ้โหดูครับโอบามายังขยับมาอยู่ทางขวาแล้วเปเป้ไปรออยู่ตรงกลางครับไม่มีใครประกบด้วยครับตรงนั้น รอบนี้รองเท้าสวยกันหมดครับนักเตะทุกคน กลับมาซื้อสตั๊ดใส่กันเองไม่ซื้อเลียนแบบกันแล้วนะเลือกสีของเองแล้วนะแล้วดูเปเป้ครับโอ้โหซ้ายหนักแน่นมากครับ รออยู่ไม่มีใครประกบเลยครับฝั่ง ของไบรตัน โอ้แล้วยิง เฉียบขาดนะครับเป็น 2-0 ครับโอ้โหมิเกลเตต้า น่าจะมีแรงกระตุ้นแรงผลักดันเลยครับในการที่จะเก็บ3แต้มจากเกมนี้ให้ได้นะครับ โอกาสก็ถือว่าเบาบางครับ มันต้องไปลุ้นผลของคู่สเปอร์กับเลสเตอร์ให้ไม่ชนะด้วยนะครับ ครับ 2-0 ครับเจ้าบ้าน 20 นาที นำ2ประตูนี่ถือว่า มาร้อนแรงนะครับเปิดเกมมา ครับไบรตัน แม็กอลิสเตอร์ เขาพยายามสู้นะครับไบรตันพาสคาโกสจะพลิกเปิดแล้วติดกับเบลกันเยส คิเลนเทนี่ เทนี่มากันเยสก็กลับคืนที่คิเลนเทนี่เลยครับ2ประตูแล้วก็ เบาใจขึ้นเยอะเลยครับบูโยซาก้า เห็นมามาติโนเดกัดกัดข้อกันมาครับชาก้า ขวามีเติมมาแล้วนะครับ โทมัสปาเต้กลับคืนที่โอเดกัดโอบามายัง ไปครับที่หาแล้วโยกมาตรงกลางพื้นที่เปิดแล้วครับมีโอกาสของโทมัสปาเต้ไหลมาที่โอบาเมยังเอางัดมากไปหน่อยครับโอ้โห ยิงไม่ได้ครับว่าเจ้าตัวเหมือนจะเล่นท่าเยอะไปหน่อยครับโอบายัง ซิกิรี่ เอาบอลย้อนคืนบ้านของไบรตันพาสคาวโกสไหลมาแล้วในซัดจังหวะนี้โอ้โห เข้าประตูไปแล้วแต่ว่า ได้ไหมครับน่าจะฟาวก่อนแล้วครับ จังหวะไปชาร์จใส่แบรนเลโน่นะครับมาเติมมาของ แม็กอลิสเตอร์30 นาทีผ่านไปครับครึ่งแรกอาร์เซนอลครับเจ้าบ้านนำอยู่ 2-0 เบนไว้ ก็ประมาทไม่ได้นะครับเมื่อสักครู่มีโอกาสได้ลุ้นแล้วฝั่งของทีมเยือนนะครับแล้วนาให้มาซ้ายแดนเบิร์นโอ้โหดูสับหลอกจังหวะนี้แล้วมีแถว2แล้วนาไปให้นะครับบิซูมาหนีมาได้ในเขตโทษบิซูมาดีดมาแล้วได้ซัดจังหวะนี้ติดบล็อกครับโอ้โหไม่มากันเยสว่ามาบล็อกไว้ได้ครับ โอ้โหเหลือเชื่อครับมา ยืนอยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีเลยครับโอ้โหจังหวะอ่านจังหวะจะยิงมาของฝั่งไบรตันนะครับ เกือบโดนครับอาร์เซนอล มาครับเลยครับลาลาน่าดิซอนมาบิซูมาตากมาแล้วคีแรนเทนี่ครับเกียร์สกัดมาโอ้โหตอนนี้กลายเป็น ทีมเยือนโหมบุกกระหน่ำใส่เจ้าบ้านเลยครับเซกิรี่เปิดข้ามมาโหม่งชงจะตั้งให้เพื่อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน วัวไปยังพักเก็บไม่ได้ครับมาอีกครั้งนึงครับพาสคาโกสลาลาน่า ทอสะหลบมาได้หลายครับทอสะที่มาทอสามีโอกาสเลือกโยกรอบยิงเองครับ <laughs> ติดออทบดิ้ง มีลาลาน่าเขิงอยู่ บิซูมา ดีดมาติดโทมัสปาเต้แล้วครับโอเดกาด แก้ไขออกมาโอบามายังคืนครับชาก้า ไหลอะไรครับจังหวะขึ้นมาอาร์เซนอลบ้านทางซ้ายเคเลนเทนี่เปิดมาเน้นตรงนี้โอ้โหแดนเบิร์น โอ้สกัดออกด้านข้างเลยครับเกือบจะ สุ่มเสี่ยงต่อการเสียประตูที่3นะครับจังหวะเปิดมาเมื่อสักครู่ ของอาร์เซนอล เปเป้มาที่คาลัมแชมเบอร์ส มีลุ้นแฮตทริกนะครับเปเป้ในเกมนี้นิโคลัสเปเป้เปิดหยอดมาให้แล้วคาลัมแชมเบอร์มาสวยครับโอ้โห มาดูครับ ใส่ท่าเกี่ยวย้อนมาแล้วว่าเกือบจะทำได้ดีแล้วครับเจอสกัดไว้ก่อนโอเดกาด บูโยซาก้า ที่มาแล้ว ล้ำหน้าก่อนนะครับบูโยซาก้า ทดครึ่งแรก2นาทีนะครับ เราก็เป็นเกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอล ชาวบ้านนะครับนำไบรตันทีมเยือนอยู่2-0ครับได้2ประตูจาก คนนี้แหละครับนิโคลัสเปเป้มีโอกาส2ครั้งครับเป็น 100% นะครับได้2ประตูเลยนะครับ เขาถือว่า ทำผลงานยอดเยี่ยมนะครับเปเป้2ประตูจาก เกมก่อนหน้านี้ด้วยนะครับในเกมที่ดวลกับคริสตัลพาเลซนะครับ มาดูทั้ง2ประตูครับในช่วง ไฮไลท์ของครึ่งแรกนะครับของนิโคลัสเปเป้นี่ครับปูโยซาก้าคือในกรอบเนี่ยเพื่อนรอไม่ทันแล้วเปิดมานี่ไกลมากเลยครับแต่ว่าต้องชมการมง ของนิโคลัสเปเป้เลยครับแล้วมงย้อนมานี่ครับ โอ้แล้วทำได้ดีมากครับนี้ผวาเลยครับของ โรเบิร์ตซันเชส อันนี้คือประตู ที่2ครับของนิโคลัสเปเป้ครับนาทีที่19ดูซัด ยิงแรงมากนะครับแล้วก็สวยงามมากๆด้วยครับเป็น 2-0 ครับจบครึ่งแรกที่เอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอลนำไบรตันเลยครับ มาชมกันต่อครับเกมขึ้นหลังครับสัญญาณที่เอมิเรตสเตเดียมกลับมานะครับคู่นี้คืนวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคมนี้ครับเวลา 4 ทุ่มตรงทาง True Premier Football HD 5 นะครับแฟนๆไปรอติดตามรับชมกันได้พรีเมียร์ลีกแข่งพร้อมกันครับในสัปดาห์นี้นัดสุดท้ายวันอาทิตย์ 4 ทุ่มนะครับทุกคู่เลย ลาลาน่าโอ้ต้องพาบอลไปครับการของเซคิลี่ ดีมาลาลาน่าก็พลิกดีมาได้แล้วทางขวามีครับลาน่าจะแหวกไปเองเกรนเทนี่ใส่ได้ชาก้าไอมาที่เปเป้ โทมัสปาเตคืนมาเลยครับชาก้า เซคิลี่เราไปเสียบอลแบบนี้อะไรครับแมกาลิสเตอร์เปิดยอดมาได้ซัดแล้วก็นั่นแหละครับโอ้โห ไปพลาดกันเองครับอาร์เซนอลแล้วก็เจอตีตื้นมาเป็น1-2เลยครับ โอ้แอนดี้เซคิลี่ เสียบอลนะครับกำลังจะทำเกมขึ้นไปแล้วก็พลาดแล้วเจอไบรตันเล่นงานเลยครับแม็กอลิสเตอร์ครับเปิดมา นี่ครับทำเร็วครับพออาร์เซนอลเสียจากตรงกลางแล้วรีบกลับมาให้เลยครับแล้วไม่ต้องจับครับยิงเลยครับ โอ้แอนดี้เซคิลี่ ซ้ายนะครับ โอ้ไม่ต้องแรงมากเนี่ยครับเลือกทิศทางมุมดีเหลือเกินเลยครับก็ไม่ทันแล้วครับไรเลโน่ ครับไล่มาครับฝั่งของ ไบรตันครับ1-2 ดูว่าอาร์เซนอลจะ โดนกดดันจนถูกไล่ตามตีเสมอหรือไม่นะครับ ครับโทมัส ปาเต้ให้มาที่ร็อบโฮลดิ้ง เคาะอยู่แล้วอะไรครับเสียบอลเลยครับแล้วเซคิลี่ ผาสาวโกสลาลาน่า ออกมาที่แดนเบิร์นทอสซา อาร์เซนอลดักได้เลยครับโอเดกัด ก็เสียบอลให้กับไบรตันอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเซคิลี่ให้มาที่ เลโดทอสซา ทอสซากลับมาอะไรครับแดนเบิร์น ยังออกมาได้ถึงทอสซาลาลาน่าไปเดียไปปอตีตื้นมาแล้วกดดันอาร์เซนอลแล้วนะครับต่อได้ซัด <laughs> ติด มาได้ยิงแล้วก็เจอบล็อกไว้ก่อนชาก้า อาร์เซนอลต้องกลับมานะครับโดนกดดันแบบนี้ก็อาจจะเสียประตูที่2โดนตีเสมอได้ กาเบรียลมากันเยส โอบาเมยังครับไหลมาให้กับโอเดกาด เล่นกับปาเต้กลับมาโอเดกาดครับโอบาเมยังบังแล้วโอเดกาดคืนมาที่โอบาเมยังแล้ว โอ้ทำกันสวยครับเป็น3-1ครับของอาร์เซนอลครับโอ้โหต้องชมโอบาเมยังที่บังแล้วให้โอเดกาดแล้วรีบคืนกลับมานะครับ พลิกหนีตัวประกบแล้วก็ มายิงประตูที่3ให้กับอาร์เซนอลหนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ นี่ครับโอ้บังแล้วให้แล้วรีบชิงคืนกลับมาก็หลุดเลยครับแบบนี้ก็เสร็จโอบาเมยังแล้วครับเยี่ยวตัว แต่ได้ซ้ายเข้าไปครับ โอ้โหต้องชมครับประตูนี้สวยงามอีกประตูหนึ่งครับ ของอาร์เซนอลครับจากปีแอร์เอมริกโอบาเมยังครับ เป็นการทำงานร่วมกันนะครับในแนวรุกครับโอเดกาดกับโอบาเมยัง ที66ครับหนีห่างไปเป็น3-1ครับอย่างที่เรียนไปว่าถ้าชนะเนี่ย ก็ต้องลุ้นคู่ของสเปอร์กับเอเวอร์ตัน ต้องไม่ชนะทั้งคู่ด้วยนะครับ ถ้าเสมอนี้ก็หมดสิทธิ์เลยครับแล้วก็แพ้ก็หมดสิทธิ์ไปรายการ ยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับสำหรับอาร์เซนอล ครับมีเปลี่ยนตัวครับ ดูรายชื่อไม่ทันนะครับขออภัยด้วยครับรู้สึกว่าจะเป็นโอเดกาดที่ถูกถอดออกไปแล้วนะครับ อดัมเว็บสเตอร์ ลูบิสดัง เปิดมาแล้วแม็กอลิสเตอร์บิสุมา พาซาโกสทางขวานะครับ เจอกิเลเทนี่ดักแล้วซาก้า มาที่สมิธโลเนี่ยครับลงมาแทนมาร์ตินโอเรกานะครับแล้วกิเลเทนี่ ซ้าย เล่นกับซาก้าแล้วดูครับเพื่อนรออยู่สมิธโลให้มาว่าไปยังคืน <laughs> รอจะซัดว่าเจอดักก่อนครับโอ้ลาลาน่า ไม่ถึง15นาทีแล้วครับเวลาที่เหลือในเกมนี้ โอ้โหวันนี้เซกิลี่ มีเปลี่ยนนะครับฝั่งของไบรตันแหละครับ ส่งโฮเซ่ อิสเกโดครับลงมา แทนแดนเบิร์นนะครับอิสเกโด คาลัมเชมเบอร์สให้มาครับอาร์เซนอลก็เคาะบ้างแล้วนะครับ เปิดทิ้งมาข้างหน้าอดัมเว็บสเตอร์ดักได้ลาลาน่าครับไหลมา เซคิลี่ โอ้โหดูครับจังหวะให้บอลนี้ก็จะหาช่องแคบๆเจาะซ่อนก็ผ่านไปไม่ได้นะครับ ครับไม่ถึง10นาทีของเกมแล้วครับสมิโล โทมัสปาเต้ครับออกมาขวาคาลัมเชมเบอร์ส กลับมาโอบาเมยังนะครับนี่ลงมาช่วย เชื่อมแดนกลางครับโทมัสปาเต้มา เอลดินี่ เจอเทแบบสินไม่ว่าอะไรก็บอลของไบรตันแม็กอลิสเตอร์ บิซูมาครับตรงกลางลาลาน่าออกมาอิสเกียโด ทอสา อิสเกียโด ช้าก็เจอ ดักแล้วครับ โทมัสปาเต้ โอบาบายังครับย้อนมานี่เคาะ ไม่เร่งเลยครับกรรมการขึ้นมาสมิ โลไขว้ให้กับโทมัสปาเต้ <laughs> ไม่เห็นโอบาบายังที่รอไปทางขวาครับ บอลย้อนอิสเกียโด ทด3นาทีครับเกมนี้ อิสเกียโดมาลาลาน่าครับถึงแม็กอาลิสเตอร์แล้วบิสุมาให้มาที่แม็กอาลิสเตอร์ โอ้แล้วครับไล่มาเป็น 2-3 ครับ โอ้อาร์เซนอลครับ ดีที่มีตุนอยู่ก่อนหน้านำอยู่ 3-1 ครับนี่มาโดนประตูช่วงท้ายครับของการทดเวลาบาดเจ็บครับเสียประตูที่2ให้กับไบรตันไล่มาก็เป็น 2-3 ครับจากอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์ ก็ยิงมุมแคบนะครับก็ ปรบมือ ให้กำลังใจ ฝั่งของลูกทีมเลยครับเกรแฮมพอตเตอร์ เป็น 3-2 ครับสกอร์ตอนนี้ไบรตันไล่มาเลยก็ทดเวลาดูครับทดมาครบแล้วครับแล้วก็จบเกมครับอาร์เซนอลทำได้ ก็เอาชนะไปได้3-2ครับก็ต้องไปลุ้นผลของคู่สเปอร์กับเอเวอร์ตันด้วยครับให้ไม่ชนะพวกเขาถึงจะ ได้ไปรายการยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอย่างไรก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแบบนี้ครับสำหรับ แฟนๆทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนรับชมฟุตบอลให้สนุกนะครับถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับผมวันนี้ สวัสดีครับ